ช่วงเป็นอยู่คือ
คิดถึงเธอ คิดถึงวัน คิดถึงคืน ที่เคยชื่นไม่มีใครอื่น ยอด ดวงใจ อีกนานเท่า จะได้กลับ มาเมื่อเช่นวันนั้นเชิญค่ะ คิดถึงภาพ คิดถึงฉัน แม้ ในความฝัน ตื่นอย่าพลัน เลือนหาย
สุดยอด
เป็นอยู่ค่ะ
เข้าสู่ช่วงเป็นอยู่คือแบบหวานสุดๆค่ะคุณผู้ชม
ช่วงเป็นอยู่คือค่ะ
เพลงนี้แต่งเองครับ
ค่ะ
เพลงนี้แต่งเองครับ
แต่งเอง เพราะมากเลยค่ะ
ชื่อเพลงคิดถึงเธอ
แต่ไม่ได้คิดถึงพี่นะตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ ตอนนั้นคิดถึงใครอยู่คะอาจารย์นักคะ
เพราะว่า ตอนนั้น
ค่ะ
โอ้ยตอนนั้นพี่ยังเป็นเด็กกระโปโลโถ หนุ่มท้าปานไม่ได้สนใจหรอกเด็กผู้หญิงธรรมศาสตร์ใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่ผ้าใบนี่นะ
ค่ะ
ยุค 14 ตุลาด้วยนะ
มัน ไม่น่าเตะตาเท่าไหร่นะ
คือแบบเป็นเมื่อสักครู่นะคะนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็แบบดูอาจารย์เล่นเปียโนนะคะแล้วก็คุณน้ำตาลร้องเพลงภาพแบบโอ้อะไรจะขนาดคือเหมือนในหนังเลยอ่ะ
ค่ะ เนาะ คือเหมือนกับว่าเขาสื่อใจถึงกันน่ะนะคะคนหนึ่งเล่นดนตรีและคนหนึ่งร้องเพลงแต่ว่าใจเขาแบบว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วแบบ ร้องเพลงค่ะ
พุ่งไปสู่จุดเดียวกันน่ะ
พี่โยไม่อยากบอกเนี่ยความฝันของโยเลย
มีความรู้สึกแบบว่า ค่ะ <laughs> แต่นี่คือเป็นอยู่คือของอาจารย์ณัฐกับคุณน้ำตาลจริงๆก็คือในชีวิตจริงๆ
ร้อน ใช่ค่ะ
ก็
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
นะคะก็
พี
มีเล่นเปียโน่
ทำงานที่บ้าน
ร้องเพลง ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ออฟฟิศพี่อยู่ตรงโน้น
เอ๊ะหนูยืนบังพี่ไหมเนี่ย
คุณณัฐอยู่ในห้องนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราทานข้าว ตอนเช้าลงมาทานข้าวครูณัฐก็อยู่
ค่ะ
อยู่ห้องนี้ทั้งวันนะครับ
ในสตูดิโอซ้อมทั้งวัน
อื
ตั้งแต่เช้า
ม
พี่ก็อยู่ตรงโน้น
จน
ค่ะ
แล้วก็ ตอนเที่ยงก็ทานข้าวด้วยกัน
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วต่างคนต่างทำงาน
ค่ะ
ตอนเย็นก็ทานข้าวด้วยกัน
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วผมก็ทำงานต่อ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างออฟฟิศข้างหน้านี่ค่ะอย่างของคุณน้ำตาลที่เป็นออฟฟิศสำหรับ
เป็นโรงเรียนสอนเปียโนค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็น
สอน สอน
สอนเปียโนอย่างเดียวนะเฉพาะเปียโน
ค่ะแต่ไม่ได้สอนร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่
ไม่มีครับไม่มีมีเปียโนอย่างเดียวครับ
ค่ะ เป็นโนอย่างเดียว
สอนไม่เป็นค่ะแค่ร้องได้นี่ก็นับว่า
ร้องได้หวานมากเลยอ่ะ
แค่เอาตัวรอดในการร้องเพลงก็นับว่าเก่งมากแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะก็รับนักเรียนทุกเพศทุกวัย
ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมคะเพราะทราบมาว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของนักสตูดิโอ
มีหลายคนนะ
มีค่ะมีหลายท่าน
ค่ะเห็นว่าพลเอกเปรม
เปล่าค่ะ
อ๋อป่ะท่านไม่เป็นนักเรียนฮะ
อ่าท่านเรียนกับเป๊กนะคะ
อ๋อ
อ่า
แต่ว่าคุณณัฐทำเพลงของ
อืม
อ๋
ท่าน
อ๋
อ่าใช่
อเคลียร์กันค่ะเพราะว่า
อค่ะ
เอาเพลง
มีข่าวว่าอย่างนั้นอ่า
อ๋อ
อ่าเคลียร์เคลียร์มีเคลียร์ค่ะ
ค่ะ เคลียร์เคลียร์
ตอน เพราะว่ามีโอกาสที่ได้หนังสือเพลงที่ท่านแต่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพลงว่า80กว่าเพลงนะครับ
โอ
โอ้
้
แล้วเสร็จแล้วก็
จะร้อยอยู่แล้วตอนนี้จะร้อย
ทีนี้พอ
อืม
ค่ะ
เห็นหนังสือก็แปลกใจว่าไม่ทราบมาก่อนนะว่าท่านแต่งเพลง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอดี เป๊กเนี่ยซึ่งเป็นครูสอนท่านเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นลูกน้องของคุณครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนเรา
ค่ะ
อาจารย์สุเกียรติก็เลยถามว่าท่านชอบเพลงอะไรบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเชิญท่านมาชมการแสดง
อ๋อค่ะ
ก็จะได้เล่นเพลงของท่านให้ท่านฟัง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสทำเพลงของท่านเป็นเปียโนโซโล่
อ๋อ
อ
อันนั้น
ืม
ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสทำแล้วก็ท่านก็ไว้วางใจพอขอเพลงท่านก็ให้บอกว่าลองทำเพลงนี้เพลงนั้น
อื
ตอนนี้ทำ
ม
ท่านเป็นผู้ใหญ่มีเมตตามากแล้วท่าน
เพลงของ
ค่ะ
ก็ท่านรัก
ค่ะ
เปียโน
ใช่ท่าน
ท่านรักเสียงเปีย
อืม
ชอบ
โนท่านชอบดนตรีที
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ทำมาได้
เดียวค่ะ
4-5 เพลงแล้วก็
ใช
ค่ะ
คุณน้ำตาลร้องเพลงคำพ่อสอนที่ท่านแต่ง
่
อ๋
เพราะ
วัน
อ
มาก
ที่คตส
จบงาน
จบงานคตส
ค่ะ
ที่มอบส่งงาน
ที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
ค่ะ
ที่ร้องเพลงนี้
อ๋อ
เพราะว่าเป็นเนื้อร้องเนี่ยมาจากพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ
คำพ่อสอน
ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ว่าให้คนดีเนี่ยมีโอกาสทำ
อืม
ไม่คนไม่ดีเนี่ยต้องกีดกันออกไป
ค่ะค่ะแล้วก็จนถึงวันนี้เนี่ยอาจารย์ณัฐกับคุณน้ำตาลมีพยานรักด้วยกัน3 คน
สามค่ะ
ใช่
ค่ะ
สาม
ไหมคะค่ะ
ลูกชายคนโตอายุ 26
ค่ะ
โอ้
ปีนี้อาทิตย์หน้าเนี่ย 26
ค่ะ 26แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำหน้าแบบ
เอา 25 25 25เต็มตัว25เต็มใช่25เต็ม
25 25
ขอโทษ25 25
25ถ้าเราแต่งงาน26ปีลูก25
ใช่
อาจารย์นั้นบอกคุณแม่ก็เริ่มงงเลยเอ๊ะอะไร
พูดผิด เขา 25 เต็ม
ลูก 25 เต
เออ็
ม
กำลังเรียนอยู่
เรียนเปียโนอยู่ที่อิตาลีครับเล่นเปีย้โนเก่งทีเดียว
โอ
อื
ค่ะ
ลูกชายก็
มค่ะ
แล้วก็ลูกสาว2คนก็เรียนเปียโนด้วย
ค่ะ
ก็เล่นเก่งพอสมควรเลยล่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็
เราได้ยินคุณพ่อเล่นตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ย
ใช่
เล่นใช่
ใช่
ใช่
แล้วเราก็เล่นด้วยกันเขาก็โตขึ้นมากับสภาพแวดล้อมแบบนี้เขาก็
ค่ะ
อืม
เล่นเปียโนก็เป็นเรื่องปกติครับใครๆก็เล่นกันทั่ว
ค่ะ
เด็กเด็กผู้หญิงสองคนอยู่อักษรค่ะ
โรงเรียน
ค่ะ
อยู่อักษรอินเตอร์
อ๋
ค่ะ
ของจุฬาอินเตอร์ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ลูกคนที่สองนี่เข้าเป็นรุ่นแรกเลยรุ่นที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้อง
ลูกตาลเมื่อกี้ค่ะลูกตาลเมื่อกี้เป็นรุ่นที่หนึ่ง
ค่ะที่เมื่อกี้เอาอัลบั้มมาให้ค่ะ
แล้วน้องคนเล็กก็เพิ่งเข้าตามปีนี้เป็นรุ่นปีหนึ่งเป็นรุ่นสอง
อื
อืม
ม
ก็เลยก็ดีเขาเรียนเหมือนกันเพราะว่า คอร์สนี้ชื่อ Art and Culture
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็มีประโยชน์นะครับก็ช่วยทำงานที่บ้านตอนนี้ลูกก็ช่วยสอนแล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ โอ้
ค่ะ
ทั้งสองคน
เก่งจังเลยค่ะ
ช่วยสอนแล้ว
ค่ะ
แล้ว
ก็ทำงานได้เยอะ
เขาชอบทีเดียวค่ะชอบทีเดียวเพราะว่าเรียนประวัติศาสตร์
อืม
อ้าวแล้วผมนั่งอยู่คนเดียว
ศิลปวัฒนธรรม
ค่ะโอ้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่านี่ค่ะ
อ่า อันนี้คือนั่นน่ะ
ยังอยู่คือ
พี่
ไม่อยู่คือค่ะคือโยไม่ใช่นะโยต้องหลบให้เปียโนอ่ะบางโยครึ่งหนึ่งจะได้ดูนะแต่นี่
มันก็ตัวเล็กหน่อย
เหตุผลเหตุผล
ครับมีคนถามพี่บอกว่าเอ๊ะเป็นภรรยานักเปียโนนี่เขาทำอะไร
ค่ะ
อ่านี่
อ่าใช่ ใช่เป็นน่ะ
ชงเองเลยอ่ะ
เขาเองไม่ได้ถามเราจะแอบถามเอ๊ะจะถามดีไม่ถามดีอ่ะ
ใช่ใช่กำลังนึกอยู่อ่ะค่ะ
น่ะ นักเปียโน
ค่ะ
ซ้อมเปียโนทั้งวัน
ค่ะ
อืม
เขาอยู่กับเปียโนของเขา
ค่ะ
ตั้งแต่พี่รู้จักคุณณัฐ ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
10 ปีอันนั้นคือเขา
ก็นั่งอยู่หน้าเปียโนเนี่ยแหละครับ
ก็นั่งอยู่หน้าเปียโน
ค่ะ
แต่งงานแล้วเขาก็อยู่หน้าเปียโน
ก็น่าเปียโน
แล้วไปไหนไกลเปียโนไม่ได้เปียโนของเขาพอสมมติว่าไปเราไม่อยู่ไป3-4 วันไป
ค่ะ
ค่ะ
ทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะกลับมาสิ่งแรกเขาก็จะมา
ค่ะ
ก็คิดถึง
หาเปียโนของเขา
อืมคิดถึง
คิดถึงคิดถึงเปียโน
นั่นคิดถึง
เพราะว่าเปียโน ผมสอน
ค่ะ
นะครับสอนก็สอนที่ตัวนู้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าซ้อมก็ซ้อมตรงนี้
อืม
ค่ะ
แล้วก็แต่งเพลงด้วย
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลา ก็หมดกับแบบ
อืม
สามอย่างนะครับมันคนละงานเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สอนนี่ก็งานอย่างหนึ่ง
ค่ะโอ้ค่ะ
ค่ะ
เล่นนี่ก็อีกชนิดหนึ่ง
สองค่ะ
ค่ะ
และการแต่งเพลงนี่มันก็เป็นงานอีก
แต่งเพลงอีก
อ
ประเภทหนึ่ง
อืม
ื ม
ใช้ความคิดคนละอย่าง
ค่ะ
แล้วยังไงมีน้อยใจไหมเราจะถามนะคะ
แล้วมีน้อยใจไหมคะน้ำตาลมีน้อยใจไหมคะ
ว่าหมายถึงว่าเปียโนแซงหน้า ถ้าพี่น้อยใจกับวัตถุในชีวิตพี่จะเหนื่อย
คุณผู้หญิงฟังไว้ ฟังไว้
น้อย คือแบบไม่คือหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะแทนที่ว่ากลับมาถึงปั๊มหาแล้วก็เป่าวิ่งมาเป็นโนก่อน
ก็ไปต่างจังหวัดก็ไปด้วยกันอยู่แล้วเนี่ย
ไปด้วยกันค่ะ
อ๋อแหมถ้าเกิด
อื ม
ทำไมหมายถึงว่า จะเป็นภรรยานักดนตรีต้องเข้าใจอะนะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
หัวใจนักดนตรีโดยธรรมชาติเนี่ยเขารักเครื่องดนตรีของเขา
อืม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
มันก็ต้องฝึกฝน
happy ดี
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ได้ฟังฟรีพี่ไม่ต้องซ้อมไง
ขนาดวันนี้พวกเราเดินเข้ามายังรู้สึกว่าบุญหูจริงๆเลยวันนี้
คือแบบตอนที่เดินเข้ามานึกออกว่าคือโยเป็นคนที่ชอบเสียงดนตรีมากนะคะโยชอบเสียงเปียโนแต่ด้วยความที่ไม่มีความสามารถนะแล้วก็จะฟังมาตลอดอย่างจะชอบอย่างโมซาร์ทบีโธเฟนอย่างเงี้ยบีโธเฟนโยก็จะชอบแต่ว่าบีโธเฟนฟังตอนอารมณ์ไม่ดีไม่ได้เลย
เนาะ
ยิ่งแบบ อะไรอย่างเงี้ย
แข็ง
ประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นพอเข้ามาถึงไปได้ยินเสียงเปียโนได้เห็นสไตล์การแต่งบ้านหลุดไปเลยบุญหูด้วยอ่ะบุญตาอะไรเห็นคู่น่ารักด้วยค่ะ
บุญหูบุญตา อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวคอยดูในกล้องเลยแกล้งเขาทำตาแดงๆอะ
แล้ว ทุกวันนี้อาจารย์นัทสอนเองเลยเหรอคะ
สอนครับยังสอนอยู่สอน
ค่ะ
อืม
มีก็มีนักเรียนที่เรียนโดยตรงก็ประมาณ20คน
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็สอนเด็กเล็กๆก็มีผู้ใหญ่ก็มีแล้วก็คนที่วัยรุ่นอะไรก็
ค่ะ
คือสอนทุกคนที่เขาอยากเรียนจริงๆ
ค่ะ
จริงๆควรเริ่มเรียนเปียโนสักอายุเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
6-7 ขวบก็กำลังดีครับ
กำลังดีใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วอย่างผู้ใหญ่พอเรียนแล้วมันไม่ยากหรอคะในการที่จะ
ก็ยากยากในการหมายความว่าบังคับนิ้วให้มันประสานกันเนี้ยเขายากแต่ที่ยากที่สุดก็คือผู้ใหญ่จะไม่มีเวลา
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่ค่ะใช่ อืม
แต่เด็กก็ไม่ใช่มีเวลามากนะครับเด็ก
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เรียนหนังสือหนักไป
ค่ะ
ถ้าเขาเรียนหนังสือน้อยกว่านี้เขาจะฉลาดกว่านี้
อืม
อืม
<laughs> หนูเข้าใจค่ะที่อาจารย์พูด
จะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่านี้
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมพี่
เออใช่
ค่ะ
ว่า